สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับดอลลี่กงซิตี้นะคะ วันนี้จะมาดูดูเด็กท่องบทอาขยานนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะได้รับชมกันนะคะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธรรมมงคลวาปานกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าครับ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนวัฒน์เกตกุลกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าครับ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงดวงมณีมุกดากำลังศึกษาประถมปีที่ห้าค่ะ เป็นมนุษย์หรือมนุษย์หรือเป็นคน
เป็น เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจ
เป็นมนุษย์เป็นได้ เพราะใจสูง
สู ง เหมือนหนึ่งยุงมีดีที่แววคน ถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบ ถ้ามีครบควรเรียกมนุษย์สา เพราะทำถูกพูดถูกทุกเวลา เปรมปรีดาคืนวัน สุขสันต์จริง ใจสกปรกมืดมัว และร้อนเรา ใครมีเข้าควรเรียกว่าผีสิง ขอพูดผิดทำผิดจิตประวิง แต่ในสิ่งนำตัวกลัวอบาย คิดดูเถิดถ้าใครไม่อยากตก จงรีบยกใจตน รีบขวนขวาย ให้ใจสูงเสียได้ก่อนตัวตาย ก็สมหมายที่เกิดมา อย่าเชื่อเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ อ่าจบนะไปแล้วนะคะ คลิปท่องบทอาขยานนะคะ อ่าพวกเราก็ขอลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ